สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟส3นะคะ สิทธิ์เหลือเพียบลงทะเบียนวันไหน จอรับเงินเยียวยาเต็มๆใช้ได้จนถึงสิ้นปีนี้ พร้อมเช็คขั้นตอนการยืนยันตัวตนและรายละเอียดได้เลยนะคะ ก็มารับชมคุณอนุวัฒน์ ได้เลยค่ะ
ใช้คนละครึ่งอยู่ ผมมาบอกให้นะฮะเพราะคนถามเข้ามาเยอะว่าพี่คนละครึ่งเฟสปลายปีก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา 1,500 บาทโอนเมื่อไหร่ ถามกระทรวงการคลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอนวันที่1ตุลาคมครับ 1,500 บาทเอาไว้ใช้3เดือนนะครับคนก็บอกโหปิดบ้านปิดร้านปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นกลัวโควิดไม่กล้าออกไปใช้ทำให้ก่อนหน้านี้คือกรกฎาสิงหากันยาเนี่ย 1,500 บาทยังใช้ไม่หมดเลย แล้วมันจะหายไปไหมไม่ต้องห่วงครับมันไม่หายครับมันทบไปได้ครับสมมติคุณยังเหลือ 1,000 ไปบวกกับ 1,500 คุณก็เหลือ 2,500 ใช้ได้ถึงธันวาคมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่สอบถามแล้วหมดไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะครับคนละครึ่ง 1,500 บาทนะครับมิฉะนั้นแล้วก็รองวดต่อไปนะครับ1ตุลาคมเงินทบได้ครับ